สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะนำสูตรเด่น 10 หน่วยบนนะคะ เป็นสูตรที่ 3 และสูตรที่ 4 มาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะ เพราะว่า รอบเช้าดิฉันได้นำสูตรเด่น 10 หน่วยบนในสูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 ตัดกันออกมาแล้วได้อะไร รอบนี้ต้องเข้าอีกนะคะ รอบที่แล้วก็เข้าได้ที่มีเลข0ในหลัก10นะคะสำหรับรอบนี้จะเป็นเลขอะไรนะคะ รวมแล้วนะคะทั้งหมด4สูตรก็คือสูตร1สูตร2 3 4ตัดกันทั้งหมดจะได้เลขอะไร รอบที่ผ่านมาเรามาดูนิดนึงนะคะ ทุกท่านนะเรามาดูกันนิดนึงงวดที่ผ่านมาเลขที่ออกในเลข3ตัวบนก็คือเลข907นะคะ ส่วน10หน่วยเราวางอยู่ที่0กับ7นะคะมีอยู่ที่0กับ7แต่สูตรนี้ ไม่มีทั้ง0ไม่มีทั้ง7นะคะรอบนี้หลุดนะคะหลุดทั้ง2ตัวเลยทั้งหลัก10และหลักหน่วย อยากให้ดูย้อนหลังว่าสูตรนี้นะคะสูตรนี้ที่ เดินแล้วหลุดแล้วมาเดินหรือไม่นะคะหลุดกี่งวดถึงจะเดินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่คืออย่างน้อยๆก็มี3งวดซ้อนแล้ว1 2 3งวดซ้อนนะคะ จะมีอยู่กี่สูตรกี่งวดมาดูกันเนาะ1 1 1 7 5 2 1 1 1 7 5 2นี่มีหลุด1งวดนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาดูกันต่อดูซิว่า ก่อนหน้านั้นเป็นยังไง มีหลุด1แล้วก็มาเข้าเลยนะคะทุกท่านนะ หลุดงวดหนึ่งแล้วก็มาเดินต่อเลยนะคะไม่หลุดซ้ำนะไม่หลุดซ้ำ หลุดแล้วเดินนะคะ สรุปแล้วก็คือหลุดแล้วเดินนะคะรอบนี้ มาแน่นอน 1,000,000%เดี๋ยวเรามาทำสูตรที่3กันก่อนนะคะทุกท่านนะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube เราก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคิดคำนวณให้ดูกันเนาะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านนะคะฝากกดติดตาม กดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ มาเราจะมาดูกันเลยสำหรับสูตรเด่น10หน่วยบนสูตรที่3นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะทุกท่านนะถ้าไม่เช่นนั้นท่านอาจจะไม่เห็นคลิปใหม่ๆที่ดิฉันลงให้ก่อนใครนะ หน่วยล่างบวกร้อยที่3บวกร้อยที่4หลักหน่วยล่างร้อยที่3และร้อยที่4บวกกันได้เท่าไหร่เดินหน้าไป4หลักนะคะ5บวก7บวก9นะคะทุกท่าน5บวก7และบวก9ได้เท่าไหร่คะ5บวก7เป็น12 2บวก9เป็น11ได้เลข1ค่ะ เลข1ตัวนี้เดินต่ออีก4หลัก1 2 3 4แล้วก็5 1 2 3 4 5เราไปดูผลที่ออกในเลข2ตัวบนในงวดถัดไปนะคะ16มีนาคม66รางวัลที่1ออก0 2 5 8 7 3นะคะ8 7 3 2ตัวคือ7กับ3มีให้เห็นไหมเอ่ย เลข3ก็มีให้เห็นแล้วนะคะ1ตัว ถูกต้องนะคะ จุดประสงค์หลักของเราก็คือมีและเฉพาะ10กับหน่วยเท่านั้นนะคะที่เหลือ ถ้ามาก็ถือว่าเป็นโบนัสนะคะเป็นกำไรให้กับเรานะ ไปดูกันต่อในรอบต่อมา16มีนาไปใช้1เมษายนนะคะ3บวก3บวก5 3บวก3และก็บวก5ค่ะ6บวก5เป็น11ได้เลข1นะคะได้1อีกนะคะได้เหมือนกัน1 2 3 4 5นี่คือตัวเลขที่เราจะได้นำไปใช้ในงวดถัดไป งวดวันที่1เมษายนนะคะ1เมษายน66รางวัลที่1ออก0 8 7 9 0 7 9 0 7ค่ะ หลัก10หลักหน่วยคือ0กับ7เป็นยังไงล่ะบัดนี้ มิดซอยลอยเลยบัดนี้ว่ามีทั้ง0ทั้ง7เลยพออีแม่ ผิดค่ะรอบนี้หลุดนะคะ หลุดก็หลุดสิคะทำไงได้ในเมื่อเขาอยากหลุดก็ให้เขาหลุดไป ไปดู16เมษายนนะคะใช้1เมษายนเป็นตัวคิดคำนวณนะคะรอบดีเดย์ก็คือ1เมษาไปใช้16เมษา9บวก9บวก2ได้เท่าไหร่คะ9 2 18 8บวก2เป็น10ได้0ป๊าดได้0มาแล้ว0มาอีกแล้ว เฮ้ย0เดินต่อค่ะ0 1 2 3 4นะคะ0 1 2 3 4 1 2 3 4 5เลขทั้งหมดมี5ตัวนะคะทุกท่านนะอันนี้คือปักเฉพาะหลัก10และหลักหน่วยบนนะคะ เท่านั้นนะคะทุกท่านนะ อันนี้เป็นสูตรที่3นะคะสูตรที่3ที่เราจะได้นำไปใช้กันนะคะ ดิฉันทำไว้แล้วนะคะเอาปากกาไป ใส่ น้ำมันนะ แล้วก็ ไม่ทราบว่ามาหรือไม่มาดิฉันก็ไปวางตั้งไว้ตั้งนานแล้วนะเนี่ยยังไม่มีเวลาดูเลย เอากับเขาสิ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะการทำงานแต่ละชิ้นแต่ละอย่าง 0 1 2 3 4 0 1 2 3 แล้วก็4นะคะ เราไปดูในส่วนสูตรที่4นะคะทีนี้สูตรที่4นะคะ10หน่วยบนนะคะ10หน่วยบนนะคะสูตรนี้56งวดแล้วนะคะทุกท่านนะหลุด4เราจะมาดูกันในส่วนนี้คือ หมื่นเทียบค่ะสูตรนี้ใช้หลักหมื่นนะคะหมื่นก็คือเลข1ค่ะ เทียบแล้วก็เดินต่อเลยนะคะ4หลัก1 2 3 4 5นะคะ1 2 3 4 5เรามาดูกันนะคะงวดวันที่16มีนาคม66รางวัลที่1ออก0 2 5 8 7 3นะคะ8 7 3หลัก10หลักหน่วยก็คือเลข7กับเลข3นะคะทุกท่านนะ เลข3มีให้เห็นนะ ถูกต้องนะคะ รอบนี้ถูกนะสูตรที่4ก็ถูกสูตร3ก็ถูก ถ้ามาด้วยถ้าตั้ง8ทั้ง7มานี้ถือว่าเป็นโบนัสยิ่งใหญ่เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในรอบต่อมาวันที่16มีนาคม66ไปใช้วันที่1เมษายน66นะคะ ใช้2เทียบ2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 5เป็นเรื่องเลยงวดนี้ เรามาดูกันใน1เมษายน66ไปใช้วันที่16มีนามาใช้1เมษายนนะคะใช้1เมษา087907เลขที่ออก907ค่ะ2ตัวคือ0กับ7รอบนี้ไม่มี0ไม่มี7นะคะ ไม่มีทั้ง0ไม่มีทั้ง7นะคะทีนี้เรามาดูกัน1เมษายน66ไปใช้วันที่16เมษายน66คือรอบดีเดย์แล้วนะคะทุกท่านนะ รอบดีเดย์แล้วนะคะแสดงว่าปากกา2อันนี้ ใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ย แล้วอันนี้มันจะเป็นสีอะไรนะคะทีนี้สีแดง เดี๋ยวนะ เรามาดูกันในรอบดีเดย์นะคะ16เมษายน66นะคะ 8เทียบค่ะ8เดินต่อเป็น9 0 1แล้วก็2นะคะ8 9 0 1 2รอบนี้รู้สึกว่าตัวเลขไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ มาเรามารวมกันดูนะคะว่าเด่นทั้งหมดเป็นยังไง เด่น10หน่วยบนนะคะ ตัด4สูตร สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3และสูตรที่4รอบที่ผ่านมาสูตรที่4ก็หลุดสูตรที่3ก็หลุดรอบนี้เราจะต้อง ไปให้ถึงดวงดาวนะคะ เราจะต้องไปให้ถึงดวงดาวนะคะทุกท่านนะ อันนี้สูตร3นะคะสูตรที่3ก็คือ0 1 2 3 4 0 1 2 3และก็4ค่ะ อีกสูตรหนึ่งสูตรที่4ก็คือ8 9 0 1 2 8 9 0 1แล้วก็2นะคะอันนี้คือตัวเลขที่เราจะนำมาใช้ในรอบนี้นะคะก็คือแล้วสูตรที่1กับสูตรที่2ล่ะคะ มาดูส่วนสูตรที่1กับสูตรที่2นะสำหรับสูตร3กับ4งวดที่ผ่านมาหลุดนะ0 1 4 5 2 0จะมีจริงแน่เลย0 1 4 5 2นะคะ0 1 6 7 4นะคะ สูตรที่2คือ0 1 6 7 4มาดูในส่วนสูตร ตัวเด่นที่สุดในรอบนี้นะคะมองแล้วจะมีอยู่ประมาณ2ตัว เด่นสุดก็คือ0 0 0และก็0สูตรที่ ตัว2ก็คือเลข1เลข1เลข1และก็เลข1นะคะ ตัวที่3นะคะเลข4เลข4เลข4ไม่ถึง5ไม่ถึง2โอเค0และก็1ค่ะอันดับแรกอันดับที่1คือ0กับ1อันดับที่2นะคะทีนี้นะ อันดับที่2ก็จะเป็นเลข4เลข4แล้วก็เลข4ค่ะ แล้วก็2 2แล้วก็2ค่ะ0 1 4 2 5ล่ะ5มีสูตรเดียว0กับ1ไปแล้ว6ล่ะคะ6ก็มีสูตรเดียว7มีสูตรเดียว0 1 2 3 3มีสูตรเดียว8มีสูตรเดียว9มีสูตรเดียวโอ้โห0 1 2 0 1 2 0 1ตัวนี้ตัดออกมาแล้ว0 1 4โอ้ ตัวกันนะคะทุกท่านนะทีนี้เรามาดูนะตัวกันมีอะไรบ้างคะ5สูตรเดียว6สูตรเดียว7สูตรเดียว3สูตรเดียว8สูตรเดียว9สูตรเดียวโอ้โห ไหวไหมคะ อ่ะเราจะมาดูกันอยู่2แบบ ชุดที่1กับ0 1 4 2นี่คือตัวกันตัวรองที่น่ากลัวนะคะคือ4กับ2เด่นสุดก็สูตร0กับ1นะคะในชุด4ตัวนี้แต่เรามีลักษณะว่าเดี๋ยวเรามาจับคู่ชุดนี้ก่อนนะคะทุกท่านนะ0 1 0 4 0 2 1 4 1 2และ4 2เอาคู่เด่นไปนะคะคู่เด่นก็คือชุดนี้ คู่เด่นสุดนะ คู่เด่นสุดคือชุดนี้นะคะทุกท่านนะ ทีนี้เดี๋ยวดิฉันจะทำอะไรให้ดูนิดนึง ดิฉันจะเอา สูตรนี้ สองสูตรนี้ประกบกันดู ตัดสองสูตรนี้ได้อะไรคะได้0ได้1ได้2ได้0 1 2ตัดสองสูตรนี้นะคะสองสูตรนี้ตัดกันได้0 1 2อ่ะอย่างรอบก่อนหน้านี้นะคะดิฉันจะลองดูนะ อ่ะสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยเหรอ สูตรนี้มีหลุดอยู่สองงวดนี้ ทำไมมันไม่มีตัวหลุด <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะดิฉันจะเอา012 012วาง แล้วมาประกบกับชุดนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น014นะ014 52 67เดี๋ยวนะ012 3489 3489อันนี้คือชุดหนึ่ง และจะมาประกบกับชุดนี้เลยนะคะประกบกับชุดนี้ดูนะ แต่ถ้าท่านคิดว่าแค่4ตัวนี้ประกบแล้วเอาอยู่ใน2ตัวบนลองพิจารณาดูนะเดี๋ยวเราจะเอาแต้มมาผสมดู0142 01คือตัวเด่นที่สุดนะคะเด่นที่สุดก็คือ0กับ1นะคะรอบนี้ ทีนี้ส่วน ในส่วนสูตรนี้นะคะจะมี014 52 67อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น014 52 67ดูนะคะทุกท่านนะ ดูนะว่าจะเป็นยังไง ลองประกบกันดู สองสูตรนี้ประกบกันดูนะคะทุกท่านนะจะเป็นยังไง ถ้ามี2ชุดนี้นะคะ012และ014นี้ คุณคิดว่าเป็นยังไงนะคะ7ตัว เดี๋ยวเอาแต้มมาตัดดีไหมคะแบบนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่าตัดตรงนี้ออกเอาชุดนี้มาผสมชุดนี้ไปเลย นะคะ จะมาเบิ้ลไหม นี่แหละคือปัญหาหลักคือจะมาเบิ้ลไหมคะ012 01เราตัดออกไหม0กับ1เอา4 5 6 7ไปเลยไหมคะ4 5 6 7ถ้าเขาไม่มาเบิ้ลนะถ้าเขาไม่มาเบิ้ลก็โอเคแต่ถ้าเขามาเบิ้ลนี่เป็นเรื่องนะทุกท่านนะ ดิฉันวางก่อนดีกว่า0 1 0 0 1 0 0 0 4 0 5 0 2 0 6ส่วนเลข7ตัวนี้เป็นเลขดับขาดบนของเรานะคะเลขดับขาดบนเลข7ดิฉันไม่เอาผสมแล้วกันนะคะ ดิฉันไม่เอามาผสมกันแล้วกันนะสำหรับ7ตัวนี้นะคะ 10 11 14 15 12 16 20 21 24 25 22 แล้วก็26ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะมีอยู่ประมาณนี้ตัวเลขของเราก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะหลักหน่วยมี1 2 3 4 5 6ตัว1 2 3 4 5 6เนี่ยค่ะคือรอบนี้นะคะก็คือ2ตัวล่าง2ตัวล่างนะคะอันนี้ไม่ได้ปักหลักนะเราวางแค่10หน่วยเฉยๆที่จะมาใน10กับหน่วยนะคะตัวที่จะมาใน10กับหน่วยก็คือจะประมาณนี้นะคะทุกท่านนะทีนี้เราจะมาดูกันว่าแต้มมีไหมคะในชุดนี้จะมีแต้มให้เราได้เห็นไหมโอ้ถ้ามาแบบนี้ตัวที่มาชนตัวนี้ก็คือ01 04และ02 01 04แล้วก็02ที่ชนนะคะ14 12แล้วก็42เอา2ตัวบนค่ะดูดิฉันไปเขียนล่างนะคะเขียนบนสิคะเป็นเลขบนค่ะเลขบนค่ะเลขบนขออภัยนะคะเลขบนนะคะทุกท่านนะเดี๋ยวฉันลบออกก่อนจะได้ไม่งง2ตัวล่างว่าซานเขียนบนอยู่แมบเจ้ากระไดเนาะโหดโพเฮ็ดให้เขาด่าคักโอ้ยนี่นะคะ2ตัวบนนะคะทุกท่านนะเดี๋ยวทีนี้เราจะเอานำส่วน0110มันก็กลับตัวได้นะเนี่ย1 2 3 4 5 6ตัวเนี้ยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 1 2 2 1มันก็เป็นไปได้นะคะประมาณนี้นะคะ2002ก็สลับกับหลักได้หมด02 20 21 12 01 10ทีนี้เราจะมาประกบกับเลขแต้มนะคะแต้ม2ตัวบนนะคะจะมีแต้ม9แต้ม8แต้ม3นะคะแต้ม9แต้ม8แต้ม3มีไหมคะแต้ม9 8 3แต้ม3แต้ม9มีไหมคะไม่มีแต้ม8มีไหมคะ2 6แต้ม8 6บวก1เป็น7แต้ม3 1 2 1 1 2 1แต้ม0ว้า แต้ม1แต้ม2เอาแล้วเอาแล้ว แต้ม7แต้ม5แต้ม5 6บวก1เป็น7แต้ม7แต้ม8แต้ม3แต้ม2แต้ม1แต้ม2แต้ม0จะบอกนะว่าเลขจะมาออก00บ้าบอจริง บ้าบอแน่ๆเลยนะคะถ้าออก00นี่เจ้าประคุณรุนช่อง ประเทศไทยจงเจริญ ฮะ ตบ้าตาย โอเคนะคะมีแค่นี้นะคะตัวที่ติดกับแต้มนะคะจะมีอยู่ตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะ ผสมผสานให้แล้วนะคะผสมผสานให้แล้ว ตัดออกมาจริงๆแล้วเหลือ1กับ0นะคะได้1กับ0 4กับ2เป็นตัวรองนะคะ1กับ0เป็นตัวเด่นสุด4กับ2รองแค่แต้มเดียวนะคะรองแค่3คะแนนอันนี้มี4คะแนนมีหมด แต่นี้มีแค่2มี3สูตรนะคะ4กับ2 4 2 4 2เมนหลักก็คือ0 1และก็4 2นะคะตัวที่จะทุกท่านต้องห้ามทิ้งและห้ามพลาดนะคะ ห้ามทิ้งและห้ามพลาดก็คือ0 1และ4 2ตัวไหนที่ไปประกบแล้วติด0 1 4 2จัดไปเลยนะคะทุกท่านนะจัดไปเลย0 1 4เด่นสุดโอ้โหมีอีกค่ะรอบนี้มีอีก มีให้เห็นอีกแน่นอนนะคะงวดนี้ อันนี้คือจับผสมแล้วนะคะเลข2ตัวล่างนะคะไอ้เลข2ตัวบนนะ ทำไมดิฉันพูด2ตัวล่างเป็นอะไรไหมเนี่ย เป็นอะไรมากไหมเนี่ยนี่คือ ชุดสรุปนะคะชุดสรุปของ เด่น10หน่วยบนนะคะ ตัด4สูตร นี่ค่ะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ นี่คือ เด่น4สูตรตัด4ยอดกุมาร4ยอดมหัศจรรย์นะคะจะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะทุกท่านนะ ได้ออกมาในลักษณะนี้0กับ1มี4สูตร ส่วน4กับ2มีทั้งหมด3สูตรนะคะ เป็นตัวรองที่น่ากลัวก็คือ4กับ2รอบนี้คุณได้อะไรไปใช้มั่งไหมคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้รอบนี้สวัสดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ